สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับผมในโจหนูหอม Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำอินโทร Minecraft ที่ผมเคยทำให้ดูนะฮะ ที่มันเป็นมี loading ด้วยนะวิธีทำก็ โหลด King Master อะไรเนี่ยแหละฮะ หาใน YouTube เอานะฮะ พิมพ์ตัวอย่างนี้เลยฮะ ขั้น2นะให้คุณเข้าแอปมา แล้วก็กดข้ามนะตรงนี้ แล้วก็กดตัวนี้นะฮะนี่เข้าไป แล้วก็ ให้คุณ โหลดตัวนี้มานะฮะสองตัวนี้ เนี่ยให้ไอตัวนี้มาข้างหน้าก่อนแล้วเอา loading มาข้างหลัง เดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์โหลดไปข้างล่างนะแต่ว่า King Master จะไม่ไว้ลิงก์ใต้ล่างนะฮะ ก็ขออภัยด้วยละกัน ให้หาโหลดนั่นเอง เพราะมันโหลดยากมาก นะครับ นะถ้าใครอยากเปลี่ยนสีนะฮะ โอ้ยเข้าตา ให้กดเลื่อนข้างล่างมาแล้วก็กดรูปภาพก่อนแล้วก็เลื่อนข้างล่างมาจะเห็น3จุดนี้ใช่ไหมให้กดเข้าไป จะมีสีหลายสีฮะ สมมติผมเอาสีนี้มันก็จะเป็นสีเด็ดๆผมเอาอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็อีกอันนึงโอ้ยตา แม่ผมทำนี้อยู่นะฮะ ทำอะไรไม่รู้ นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนด้วยหรือว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ไม่เปลี่ยนดีกว่า นะครับ ขั้นตอนที่2ให้คุณกดข้างบนเหมือนเดิม แล้วก็หา skin 4D มานะเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะเมื่อกี้ทำผิดนะเมื่อกี้ผมบอกผิดต้องกดตรงนี้นะสั่งนี้ แล้วก็ให้เลื่อนให้กด ตรงรูปภาพนี้นะแล้วก็หา skin สีพอได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะจะเห็นได้เป็นอย่างนี้ผมก็เลือก skin นี้มานะฮะ ให้คุณขยายนะพอดีกับหน้าจอนะฮะ ประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ครับ แล้วก็ขั้นตอนที่2คุณจะเอาเอฟเฟกต์หรือ ไม่เอฟเฟกต์ก็ได้ตามแต่คุณไม่เกิดผิด กด แอนิเมชันอะไรนะ in animation ให้กดเข้าไปแล้วคุณจะมีหลายอันนะฮะ แต่เราจะเอานี้เพราะมันชอบมันคนที่ใช้เยอะก็ จะใช้นี้นะฮะให้ปรับพอดีนะประมาณ 0.5 นะฮะตรงกับ 0.5 นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือลากอันนี้ยาวเลยฮะลากนี้ยาวเลย ยาวเลย ยาวสุดเลยนะฮะ เอาเลื่อนไปต่อ อันนี้ก็ทำอันนี้ประมาณนะฮะ เลื่อนมานิดหน่อย แล้วให้คุณกะระยะตอนที่มันอันนี้มานะฮะ ดูนะฮะ คุณกะระยะโทรศัพท์โอ๊ยเบาเสียงก่อนนะฮะ เนี่ย มันก็จะประมาณนั้นน่ะ ให้คุณประมาณตอนที่มันมี ที่มันระเบิดออกมาอย่างนี้นะฮะ แบบเนี้ย หรือว่าจะพอดีมันก็ได้แต่ผมก็จะให้มันเลยไปนิดนึงแล้วค่อยออกมาเห็นไหม นะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แต่มันยังไม่เสร็จนะ ดูนะฮะ เนี่ย แล้ววิธีการที่มันเลี้ยวไปวิธีการนะฮะ ให้คุณกด ตรงที่รูปภาพนะ และกด ไปที่ไอ้3ตรงนี้3จุด กดเข้าไปฮะ แล้วก็กด นะฮะ ให้คุณกะระยะมาแล้วก็ประมาณนี้ใช่ไหมมาแล้วก็ กดบวกไปฮะ ประมาณไหนของคุณก็เนียบ จุดที่2จะให้เลื่อนนะ เอา กดผิด นะ ให้กดบวกไปเลย แล้วตอนนี้ครับ เอา และมันจะมีให้เลื่อนนะฮะ เอา กดไม่ได้ กดรูปมันก่อน เอาเฮียเฮียปิ้วปิ้ว แล้วให้กดเลื่อนไปนะฮะ เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา มานี้นะฮะ เห็นดาบมั่ง นะครับ แล้วก็กด อย่างนี้มาแล้วให้ พอดีหน่อยก็ได้ ประมาณนี้ นะครับ พอเลื่อนมาก็กดบวก อย่างนี้ แล้วก็เสร็จสิ้นนะฮะ นะครับ น่าจะเสร็จสิ้นแล้ว ยังไม่เสร็จสิ้น แล้วก็ใส่ชื่อ ไปใส่ชื่อ อย่างนี้นะฮะ แล้วมันก็จะเลื่อนไปเองนะ เนี่ย นะ ผมไม่เห็นนะเฮีย นี่นะฮะ มันก็จะมาอย่างนี้นะฮะ ให้คุณกะระยะเส้นตรงนี้ ย้ำว่าให้ประมาณตรงจุดเริ่มต้นตรง นี้นะฮะ ให้กด เอาใหม่เอาใหม่เร็วอะกดตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนรูปภาพนะ แล้วกดแท็กหรือตัวทีนั่นเอง แล้วก็พิมพ์ไปแล้วชื่ออะไร อย่างเช่นผมเอา เป็น เอาชื่อ พี่ เขาล่าน พี่ที่เป็นสปอนเซอร์นะฮะ เกมเมอร์ ตรงนี้นะฮะให้กะระยะตรงเส้นด้วยแล้ววิธีเปลี่ยนสีก็กดตรงไอ้ตัวสีขาวตรงนี้แล้วเอาสีไหนก็ตามใจชอบ ของพี่สปอนเซอร์ต้องสีน้ำเงินอยู่แล้วฮะ แล้ววิธีการที่มันให้มีเอฟเฟกต์เหมือนอันนั้นนะฮะ Minecraft ไอ้ skin Minecraft 4 3D นะ จะเอาแบบไหนก็ได้ตามใจคุณมันจะมาอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะฮะผมขอนี่ฮะ นี่เพราะว่ามันเจ๋งดีนะ ชอบนี้พอกดอย่างนี้เสร็จ อันนี้ขยับมาก็ได้นะผมชอบมันนะขยับมา หน่อยก็ได้ พอขยับมาอย่างนี้ใช่ไหมก็เสร็จสิ้นนะใครที่อยากใส่เพลงนะคะแล้วมันมีเสียงดังๆนะฮะให้คุณกดที่รูปภาพ แล้วก็กดที่เสียงนี้นะ แล้วลดอันนี้เป็น0แล้วก็ตกลง แล้วก็อันนี้อันนึงนะแล้วให้ลดให้กดตรงเสียงแล้ว เป็น0นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ให้คุณกดตรงแอร์ตัว Audio ใช่ไหม ใช่ไหม นะครับ ให้เนี่ยมันจะมีซิงค์มานะฮะ ที่จริงมันเป็นยังไงวะ ที่จริงมัน มีอัลบั้มแล้วก็แบบนี้นะฮะ อันนี้ผมซิงค์ก็ หานะฮะหาตุ๊บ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  นี่มันจะมีเพลงหลายอย่างนะฮะผมก็โหลดมาเยอะเลย สมมติเราลองเอาเพลงนี้ไหม เพลงนี้ก็ เป็นเพลงอินโทรอันนั้นไอที่ผมใช้เนี่ยมันจะไม่ใช้แล้วกัน อันนี้เพลงภาษาไทยรู้ สำหรับ คนที่อยากให้มันเลื่อนได้ต้องไปใช้แอปอันนั้นนะฮะ เอาอันไหนดีวะ เอานี้ก็ได้นะฮะใช้อันอินโทรเก่าผมนะฮะ มาครับเนี่ยพอใส่เพลงมาแล้วเฮ้ยใส่ยังวะ ยังนี่วะลืม ให้เวลาใส่เพลงก็ กด ใช่อันนี้ใช่ปะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ อันนี้นะเวลากดเพิ่มก็ กดรูปบวกนะฮะนี่ครับมันก็จะมี อันนั้นมาให้นะฮะให้กดแล้วติ๊กถูกแล้วเวลากด นี่ฮะ กดเริ่มเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเพลงนั้นนะ อันนี้เท่เลยนะ แต่ผมก็ทำไม่เก่งนะทำไม่เหมือนอาชีพเขา ก็ขอจบ แล้วเวลาเซฟนะลืมบอกอย่างนะให้กดเข้าไปนะฮะไอตอนที่อันนี้นะฮะที่เราเซฟไว้ก็คือ14นั่นเอง ตอนที่เราอันนี้ตอนที่มาอย่างนี้ให้เรากดตรงนี้ตรงออกแล้วก็ กดมาที่รูปไอที่เราเซฟไว้แล้วก็กดไอ3อันเนี้ยที่มันไว้แชร์แล้วก็เนี่ยแล้วจะมีเซฟตรงนี้นะฮะ นายกดว่าจะเอาแบบ1,280 720อะไรอย่างเงี้ยจะเอาเท่าไหร่อย่างนี้ สมมติผมจะเซฟ720พอละ นะครับมันก็ชัดแต่1,200มันจะชัดกว่าไงนะ รอมันก่อน นะครับก็รอพอรอมันเสร็จแล้วมันก็จะเซฟไว้ที่อัลบั้มเรานะฮะ แล้วก็กดเข้าไปดูแล้วก็ใช้เป็นอินโทรได้เลยนะครับ โอ้ใช้เวลานานมากเลย แค่ทำอินโทรเนี่ยมัน10 นาทีหรือว่าใช้เอง นะครับ มันก็ เสร็จแล้วนี่ก็กดโอเคฮะ แล้วก็ออกได้เลยนะ อ๋อก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะ